สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างช้าง
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ
ครับผมนะ
โอเค ที่เห็นในหน้าจอเนี่ย ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับเจ้า Harman Kardon Go Play Mini รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับลำโพงบลูทูธจากแบรนด์ Harman Kardon
ใช่แล้วครับ
โอเคก่อนหน้านี้เราทำ
นะ มีรีวิวออกไปแล้วนะฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าทำไมวันนี้มาพูดถึงอีกครั้งหนึ่ง
บอกเลยครับว่าตัวนี้พี่ช้าง
ฮะ
คำเรียกร้อง เกี่ยวกับทางด้านเทคนิค
นะ
คำถามต่างๆพรั่งพรูมาเลยเกินนะฮะ
เยอะมากๆครับ
ใช่เพราะว่ามันได้รับความนิยม
ใช่
นะฮะก็คือว่าใครได้ฟังเสียงแบบ first image เมื่อเจอกันรักแรกพบเลยใช่เลย
ใช่ เพราะว่าทั้งพลังเสียง
นะฮะ ใช่แล้วครับ
มิติเบสความนุ่มลึกของเบสความไพเราะตัวนี้ต้องบอกว่ามาเต็มๆ
ใช่ความอลังการเสียงเทียบกับขนาดไซส์ขนาดแล้วนี่โอ้โหอลังการมากๆเลยบอกไว้เลย
ใช่คือต้องบอกว่ามาแรงมากๆครับ
ใช่ครับ
แน่นอนซึ่งคำถามที่ตามมาก็คือว่าพี่ครับ แบตเตอรี่หมดแล้ว ผมจะเปลี่ยนยังไง
ถูกต้องนะก็คือโอเคว่าอยู่ในประกันรับทราบกันอยู่แล้วรับประกัน1 ปีแต่ผมจะใช้ให้นานกว่านั้นฮะ
ฮะ ใช่ นะครับผมและบวกกับว่าเราเองก็อยากจะทราบว่า อะไรที่มันอยู่ข้างในที่ทำให้คุณภาพเสียงของเจ้า Harman Kardon Go Play Mini ตัวนี้เนี่ยมันสุดยอดมากๆ
ครับผม
วันนี้เลยต้องจัดซะเลย
นะ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับบางท่านอาจจะมีว่า อาจจะมี Go Play ตัวก่อนนะฮะ wireless อะไรเงี้ยนะฮะว่า บังเอิญลำโพงมันขาดมันแตกซ่อมได้ไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราเลยมาสรุปรวบยอดในรุ่นนี้เลยดีกว่าครับพี่ช้าง
ครับโอเค
นะ
ทีนี้เราจะขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เรา พีเตอร์เอาสกรูออกเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ฮะ
งั้นพีเตอร์ค่อยๆแยกมันออกมาฮะ
ครับตัวนี้คือวิธีแกะก็ไม่แนะนำแล้วกันนะฮะว่าแกะยังไงอะไรก็เป็นการส่วนตัวแล้วกัน
เอางี้กันว่าที่เราทำให้ดูเนี่ยทำให้สาธิตให้ดูครับแต่ไม่แนะนำให้คุณผู้ชมเอาไปทำเอง
ครับผม
โอเคอ่ะเริ่ม
นะตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นกิวหน้ากากของแน่นอนคือตัวนี้มันถอดได้อยู่แล้วนะ
ฮะเนี่ยฮะถอดมาแล้ว
ด้านหน้าถอดออกมาก่อนนะครับ
นะฮะ
ถอดด้านหลังออกมา
ถอดด้านหลังออกมา
สองชิ้นนะวางไว้นะครับ
นะฮะครับผม
ฮะทีนี้ฮะ ต่อไปก็คือถอด ด้านล่างนะฮะ
ด้านล่างนะครับด้านล่างก็ถอดไปแล้วนะฮะ
ครับผม
แกะสกรูไว้แล้วคันดึงออกมา
ใช่ฮะ เราก็เหมือนปอกทุเรียนนะงัดงัดงัดเดี๋ยวมันก็โผล่ออกมาเอง ออกมาแล้วฮะตัวนี้ฮะถ้าแกะออกมาปุ๊บนะพี่ช้างจะสังเกตเห็น
เนี่ยฮะ สิ่งที่ ใช่
มีช่องช่องหนึ่งอยู่ด้านล่างนะฮะ
นะฮะ
ตัวนี้คือแบตเตอรี่ของเขานั่นเอง
นี่ฮะไอตรงสี่เหลี่ยมที่เห็นในหน้าจอเนี่ยครับนี่ก็คือแบตเตอรี่ของเขา
ครับผม ใช่ครับ แต่ว่านะฮะ เห็นแบตเตอรี่อย่างนี้นะฮะก็คือยังออกมาไม่ได้นะคือหยิบออกมาได้ฮะ
ฮะ
เพราะว่าเขาทำช่องไว้นะฮะเผื่อมี error อะไรเกี่ยวกับแบตเตอรี่จะได้มีช่องเก็บต่างหากไม่ให้โดนวงจรมันอะไรเงี้ย
นะฮะโอเค
นะครับ ซึ่งนี่ถอดไม่ได้เพราะ connector อยู่ด้านใน
ฮะ
นะฮะแล้วก็
ทีนี้ก็ ต่อไปก็เรามาแกะด้านหลัง
ครับผม
นะฮะนี่ฮะ
สักครู่นะ
อันนี้คือถอดสกรูแล้วนะครับ
ฮะผมจะฉีกแตงโมให้ดูฮะ
มันไม่ เนี่ยฮะ
ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะฮะสักครู่พี่ช้าง
ต้องบอกว่า เทคนิคพอสมควรนะฮะ
ครับผม
จริงๆแล้ว ตัวนี้นะครับ นอกจากสกรูขันประกบเข้าหากันทั้งสองฝั่งแล้วยังติดกาวด้วยนะครับ
ใช่แล้วฮะ
คือจะบอกว่าที่บอกว่าไม่แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ย แกะเพราะว่าแกะแล้วประกันหมดแน่นอนแต่ถามว่าทำไม
ถูกต้องครับ
AppAccThai.com สโตร์ลำโพงออนไลน์.com ถึงแกะ
ฮะ
พูดง่ายๆฮะเราลงทุนเลยแล้วกัน
สินค้าของเราคือเราซื้อมาแล้วนะฮะ
ใช่เราก็เลยอ่ะ
เพื่อ
เป็นสาธิตให้กับคุณผู้ชมดูนี่ฮะออกมาแล้ว
ครับผมตัวนี้ฮะถอดเดี๋ยวผมอธิบายส่วนประกอบไปด้วยแล้วกันพี่ช้างนะฮะ
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะออกมาแล้วแยกไปสองส่วน
ตัวนี้ แยกเป็นสองส่วนนะฮะ
นะฮะ
นะครับ โอเคนะฮะตัวนี้แยกเป็นสองส่วนนะส่วนหัวใจหลักของเขาตัว Harman Kardon ตัวนี้ฮะนี่ฝาส่วนด้านหลังของเขาครับ
ด้านหลังนะครับ
ครับผมเขาจะมีสายอยู่ 2-3 เส้นนะเพราะว่า connector ต่างๆพี่ช้างก็คือเขาเสียบผ่านด้านหลังมานะฮะ
เนี่ยฮะเสียบช่องนี้
ครับผมเขาก็จะมีสายแพรต่างๆนะฮะเพื่อเสียบเข้ากับ
นะครับ
main circuit ของเขาแต่ที่สำคัญที่จะมีปัญหาเวลาใช้งานไปนานๆนะฮะ
ฮะ ถูกต้อง
ครับผมตัวนี้เลยฮะ
นี่ฮะ passive
Passive Radiator ขนาด 4 นิ้วตัวด้านหลังนะก็คือนานไปคือขอบตรงนี้นะฮะมันเปื่อยครับ
ใช่
เป็นเรื่องปกติถ้าใครเล่นเครื่องเสียงเล่นลำโพงอยู่จะรู้ดี
ฮะ
ซึ่งตัวนี้คือเขาจะมีน็อตสกรู4ตัวสามารถถอดออกมาแล้วก็ให้ร้านเขานะฮะหรือว่าถ้าเปลี่ยนเองฮะซื้อขอบมาเปลี่ยนมีขายนะ ขอบยางขนาด4นิ้วฮะไปเทียบถอดแล้วก็ไปเทียบไซส์ได้เลย
อันนี้คือจุดแรกที่สามารถซ่อมแซมหรือ
ก็ตาครับ
replace เปลี่ยน
ใช่ครับ
part ใหม่ได้
หรือรู้จักอันนี้ก็บ้านหม้ออะไรเงี้ยนะฮะนาตพงอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ครับ ใช่ครับนะฮะ
คือตามบ้านเรานะฮะก็คือสามารถ part พวกนี้มีขาย
ครับผมนี่คือตัวแรก
นะครับ ครับอันนี้คือกรณีหมดประกันไปแล้วนะฮะจะซ่อมไม่ใช้ผ่านไปทีนี้นะฮะ
นะฮะ ทีนี้นี่ฮะมาแล้วฮะนี่คือตัวจักรสำคัญเลยแหละ
ใช่ครับ
ว่าไอ้พลังเสียงที่มันสุดยอดมันมาจากไอ้ตรงนี้นี่แหละมีอะไรบ้าง
นะครับตัวนี้นะฮะก็คือภายในวงจรเขาก็ดีไซน์ออกมาตัวนี้คือการจ่ายไฟก็คือมันมีอะแดปเตอร์ต่างหากตัวนี้คือพูดง่ายคือภาค
ฮะ
AC switching ไม่ได้อยู่ในนี้นะฮะ
ฮะ
ตัวนี้คือมีแค่ภาคเกี่ยวกับว่าภาค DC ก็คือเป็น main วงจรแล้วพวกภาคขยายต่างๆนะฮะแล้วก็ชิปวงจรบลูทูธนะฮะแล้วก็สายเส้นที่ผมถอดไปด้านบนจะเป็นสายอากาศของบลูทูธนะฮะบลูทูธจะได้ระยะไกลเพราะตัวนี้มันสามารถ connect กันได้2ตัว
ครับ
นะครับตอนนั้นสายอากาศมันอยู่ด้านหลังครับผมถอดไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี heat sink ตัวนี้คือเป็นภาค ส่วนที่ว่าระบายความร้อนของ IC ภาคขยาย class D ฮะ2ตัวนะฮะแต่ว่าเบอร์อะไรผมไม่ได้ดูอยู่ข้างในนะฮะ
ฮะ
ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้หลักๆที่เห็นสังเกตชัดเจนเลยพี่ช้างก็คือแม่เหล็กขนาดใหญ่ฮะ แล้วก็รู้ว่าเป็น
อืม
long stroke woofer นะฮะ long stroke ยังไงดูด้านข้างฮะ
อืม นี่ฮะ
อันนี้เป็นวูฟเฟอร์ขนาด2นิ้วนะฮะ
นี่ฮะ
ไอ ขนาด 3 นิ้ว 2 ตัวนะฮะ long stroke คือว่าสังเกตว่านะฮะเนี่ยพี่ช้างอาจจะขยับนิดนึงนะ
เนี่ยฮะ
ตัวนี้ด้านหน้าคือเป็นตัวกรวยลำโพงฮะแต่ว่าตัวนี้ช่องระหว่าง
ฮะ
ตัวนี่ว่าตัว spider นะตัว
เนี่ยฮะ
spider ตัวนี้พูดง่ายคือ spider ตัวนี้ทำที่คือประคองตัว voice coil นะครับขยับขึ้นลงตัวนี้นะฮะแล้วก็เขาจะมีช่องระบายอากาศระหว่าง ตัว
กว้างมาก
spider กับตัว voice coil ด้วยปกติจะมีช่องว่างอากาศระหว่างแค่ตัวกรวยลำโพงกับตัว
ฮะ
spider แค่นั้นเองเพราะว่าตัวนี้สังเกตกรวยลำโพงอย่างยาวเลยฮะ
ใช่ ฮะ
ช่วงชักพูดง่ายช่วงชัก การสูบอย่างยาวเลย
ใช่คือพูดง่ายช่วงที่เขาทำมิติเสียงขับพลังเสียงออกไปนั่นแหละ
ใช่ ใช่ครับก็คือช่วงระหว่างที่ตัว
นะฮะ
voice coil วิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยคือยาวมากนะฮะ
ใช่
สามารถอัดเบสได้ลึกนะฮะประมาณนั้นความหมายนะครับ
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม Harman Kardon Go Play Mini ถึงมีพลังเสียงได้มหึมาขนาดนั้นนะ
ใช่ครับ
เนี่ยฮะนี่ก็คืออีกปัจจัยหนึ่งนะครับ
ส่วนตัวบนนี่ก็เป็น
นะ
silk dome tweeter นะขนาด19 มิลนะตัวนี้ก็มีประกอบไว้อย่างแน่นหนานะฮะ
เนี่ยฮะ นี่ฮะตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะเดี๋ยวนะฮะ silk dome เนี่ยฮะเล็กๆเนี่ยฮะจงช่องพีเตอร์ชี้หน่อยฮะตรงไหนฮะ
ครับตัวนี้นะฮะตัวนี้คือเป็นตัวเหล็กสำหรับยึดเขาไว้เฉยๆนะครับทำองศาประมาณสักให้มันได้องศากับเวทีเสียงได้กว้างขึ้นนะกัน
อ่า ใช่ ใช่ครับใช่ครับผม ใช่นะครับ
นะครับ
นะฮะนี่คือ ตัวรายละเอียดของตัวลำโพงนะครับ
ซึ่งลำโพงขนาดนี้เลเวลขนาดระดับนี้นะฮะก็คือการประกอบต่างๆไม่ต้องห่วงฮะก็คือการ แปะสายด้วยผู้ในฟองน้ำนะฮะกันมันสั่นแล้วเกิดเสียง
ใช่
resonance ข้างในเสียงแก๊กๆอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงนะฮะ
ถูก ครับ
เราจัดการมาอย่างดีเลยการ wiring สายอย่างดีเลยนะฮะ
นะ
ทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็ตัวนี้เป็นเรียกว่า มีสายไมโครโฟนนะฮะ2ตัวนะฮะ
ที่เป็น Dual Microphone
ถูกต้องครับเพื่อจะจับเสียงซ้ายขวาแล้วก็มาเรียกว่าเป็นการ
นะครับ
noise cancelling ก็คือการเกิดเสียง reflect ตอนคุยนั่นเองมันจะจับจากตัวนี้แหละนะฮะ
ได้ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับนะฮะที่
สำหรับแผงวงจรก็ที่เห็นคือชัดเจนชิ้นเดียวเลยฮะ FR4 ชิ้นเดียวออกแบบก็ลงตัวเหมาะเจาะสมกับ
ฮะ
เรียกว่าเทคโนโลยีของเขาแล้วกัน
ฮะ
ส่วนตัวที่เรารู้จักคือตัวนี้ครับพี่ช้าง
นี่
นี่เลยฮะ
แบตเตอรี่
ใช่แล้วครับ
นี่ฮะตัวที่หลายๆท่านเนี่ยอยากจะรู้มากๆเลยว่าพี่ครับ ผมใช้ไปแล้วเนี่ยหมดประกันแล้วถ้าแบตเตอรี่มันเสื่อมผมเปลี่ยนได้ไหมผมจะบอกว่า
ครับ
สำหรับรุ่นนี้เปลี่ยนได้แน่นอน
เปลี่ยนได้แน่นอนครับ
ครับผมนะฮะ
ก็คือพูดง่ายๆคือแกะมาถอดไซส์มาด้วยให้ร้านเขาเปลี่ยนให้ฮะ
เนี่ยฮะ
นี่มาดูเลยครับความลับเขาอยู่ตรงนี้นะฮะเขาแปะไว้อยู่นะครับบางท่านอาจจะลุ้นกับการซูมของพี่ช้างนะฮะ
ฮะ คือต้องเข้าใจว่ากล้องราคาถูกฮะ
ตัวนี้คือเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะฮะขนาด 7.4 โวลต์
ฮะ
3,000 มิลลิแอมป์ 7.4 โวลต์นะฮะการจ่ายพลังงานคือ 22.2 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง
ฮะ
วัตต์ต่อชั่วโมงนะไม่ใช่กิโลวัตต์นะฮะ
ครับผม
ก็เป็นไซส์ที่ว่าบางท่านอาจจะเฮ้ยไซส์ขนาดนี้ทำไมเสียงกระหึ่ม พูดได้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ทุกวันนี้
โอ้ยไปไกลมากครับ
ไปไกลมากแล้วฮะ
บอกเลยครับไอ้ก้อนแค่นี้แหละครับโอ้โหพูดง่ายเอาอยู่ทั้งคืนนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะก็
นะฮะรูปร่างหน้าตาเขาก็ประมาณนี้นะฮะให้เห็นกันนะครับ
ใช่ อันนี้ก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ที่ ผมเชื่อว่าทุกท่านอยากจะทราบนะครับว่า
ใช่ครับ
หน้าตาเป็นไงแล้วสามารถที่จะหาเปลี่ยนเองได้ไหมกรณีที่มันหมดประกันไปแล้ว
ใช่ฮะ ครับผม
นะครับผมนะฮะ
นะ ตอนนี้ก็ได้เห็นหน้าตาเห็นหน้าค่าตาไปแล้วนะฮะก็ประมาณนี้
ครับผม นะฮะ
นะครับส่วนด้านหน้าอีกตัวหนึ่งที่ว่าจะมีปัญหาอีกหนึ่งก็คือ ตัวขอบบูฟเฟอร์3นิ้วตัวนี้ฮะเป็นขอบ rubber นะฮะขอบยางแล้วก็ตัว
เนี่ยฮะ
passive นี่คือเหมือนกับด้านหลังนะฮะใน4 นิ้ว3นิ้วแล้วก็มีขายเหมือนกัน
ครับ มีขาย
ครับผม
นะครับก็สามารถที่จะ
เอาไปเทียบเบอร์เทียบรุ่นจากทางร้านค้าเขาได้นะฮะอะไรเงี้ยนะครับ
สอบถาม ใช่นะครับผมนะฮะ ถ้ามีคนถามว่าเอ้าพี่ช้างพีเตอร์รับเปลี่ยนอะไรไหมครับตอนนี้ยังครับ
ยังฮะ
ฮะขอขายอย่างเดียว <laughs> คือเอามาที่สาธิตให้ดูฮะไม่ได้คิดว่าจะมีบริการทำอะไรให้นะฮะคืออยากให้รู้อยากให้เห็นนะครับเพื่ออย่างน้อยเนี่ยก็เป็น
แค่นี้ก็ล้นมือแล้วฮะ นะครับ ครับผม
guideline ให้กับคุณผู้ชมที่ได้ซื้อตัวนี้ไปแล้วแล้วอนาคตอยากจะ พูดง่ายว่าเปลี่ยนเองในกรณีที่อะไหล่บางตัวที่มันเสียหายไปอย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับหรือว่าตัวกรวยลำโพง
ครับผม ขอบลำโพง มันขาดมันอะไรก็ว่าไปนะฮะก็สามารถเปลี่ยนได้นะ
ใช่ครับทีนี้ โอเคเราคงจะพูดถึงรายละเอียดในเรื่องของภายในแค่นี้
ครับผม
ต่อไปพีเตอร์ประกอบเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วต้องฟังได้ด้วย
เอามันได้อยู่แล้วฮะ
อ่ะงั้นเชิญพีเตอร์ฮะ
สักครู่นะฮะ
ทำเลยสักครู่นะฮะก็อันนี้ต้องบอกครับว่า เป็นรายละเอียดที่อยู่ข้างในเจ้า Harman Kardon Go Play Mini นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้มาแรงมากๆนะครับเพราะว่า
ครับผม
คุณภาพเสียงมิติเบสความไพเราะนี่ กับราคาที่ให้มาด้วยนะ ขายดีมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
ใช่ ครับ
ตอบโจทย์เรื่องของ งาน outdoor นะสำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าเฮ้ยอยากได้ลำโพงเสียงหนักๆเสียงเพราะๆไปใช้ทั้งนอกสถานที่แล้วก็ในสถานที่ผมบอกได้เลยครับว่าตัว Harman Kardon Go Play Mini ตัวนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ปรากฏการใหม่ครับของสำหรับการขายลำโพงมาของผมนะก็คือลูกค้าที่ซื้อเป็นคู่ฮะบอกไว้เลย
ฮะ
หลายคู่ไปแล้วฮะพี่ช้างตัวนี้นะ
ใช่ อ้อลืมไปเพราะว่าเขาสามารถ connect กันแบบไร้สายได้
ใช่ครับ
นะครับนะฮะก็เป็นลักษณะของระบบเสียงแบบ surround นะฮะนะครับผม
ใช่แล้วฮะ
เนี่ยฮะประกอบเข้าไปแล้ว นี่ฮะโอเคแต่จริงๆแล้วช่วงนี้จะมีการยึดกาวด้วยนะครับ
ใช่ฮะอันนี้ผม
ฮะไม่ใช่แค่สกรูอย่างเดียวนะครับ นะฮะ
ฮะ อันนี้เอาว่าผมประกอบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม นะฮะลงล็อกโอ้โหดูทำเป็นขนมเลยฮะ
นะ
นะฮะ
แป๊บหนึ่งนะฮะพี่ช้าง
ต้องบอกว่าเรา งานนี้ลงทุนเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ครับผม
คือต้องบอกว่าตัวนี้คือแกะแล้วขายไม่ได้ครับ <laughs> คือทำอะไรไม่ได้นะครับทิ้งอย่างเดียวไม่ทิ้งเนี่ยฮะเอาไว้
นะ
พูดง่ายๆครับเปิดฟังเวลา คุณผู้ชมหรือ ท่านลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาฟังในช็อปเรานะฮะ
ครับผมฮะ ตัวนี้ท่านไม่ต้องห่วงนะว่าเฮ้ยพี่ขายให้ผมตัวที่แกะหรือเปล่าฮะ
ไม่ขายฮะ
ตัวที่แกะนี่นะตัวเรียกว่าตัวเราก็จะพูดง่ายๆในส่วนตัวก็ต้องมีการ modify ฮะ
ใช่ฮะครับผมก็ต้องเรียนนี้ครับว่าคุณผู้ชมอุ่นใจได้เพราะว่าเราเองก็พูดง่ายครับขายสินค้าก็ขายด้วยความซื่อสัตย์นะครับต่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับผม ตัวนี้ผมแค่ประกอบคร่าวๆฮะ
ฮะ
เปิดติดเปล่าครั้งเนี่ย
อ่ะลองเปิดดู อ่ะมาแล้วอ่ะลองโอ้โหมาแล้วลองฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อยเอาฟังเสียงที่มันอย่างนี้แหละ
ครับตัวนี้ก็บอกว่าเลยฮะเสียงมันอาจจะเพี้ยนๆหน่อยเพราะอะไรรู้เปล่าฮะเพราะเราไม่ได้ซีลกาวคืนเหมือนเดิม
อ่ะ เออ ไม่เป็นไรฮะแต่พอเวลาถ้าทำจริงคือต้องมีการยึดการนิดนึงนะครับ
ฮะ ใช่ฮะ
ฮะแล้วก็ใช้สกรูนะครับ
ครับผมตัวนี้เราไม่ได้ไขสกรูเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรฮะเราฟังมันอย่างนี้แหละนะฮะ
สมมติว่าแบตเสื่อมไปแล้วอันนี้เราเปลี่ยนแบตมาแล้วลอง test แบตแล้วกันนะฮะ
ลองเทสแบตแล้วกัน
ครับผม
There are times when the music must be quiet. There are times when we must whisper low.
Like the wind through the leaves, bring me to my knees in prayers for the beauty around us.
นะก็สั้นๆแล้วกัน
ฮะ
นะครับ
ก็ถือว่า สามารถฟังได้
ใช่
นะครับ
นะฮะรอดแล้วผมรอดแล้ว
ใช่ก็อันนี้พูดง่ายๆครับว่าเป็นคลิปนะครับสาธิตเรื่องของการ แนะนำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ
การ maintenance การซ่อมอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าไหนก็ซื้อราคาหลักหมื่นแล้วอะไรก็อยากใช้มันคุ้มยาวนานไป
ของ ใช่
นะครับ
นะครับ
นี้สำหรับคำแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะฮะอันนี้ก็คือตัวนี้คือแบตเตอรี่เขาชาร์จให้เต็มแล้วก็ใช้ให้หมดชาร์จให้เต็มใช้ให้หมดนะครับอย่าชาร์จไปใช้ไปถ้าเลี่ยงได้นะครับ
ก็ ฮะครับ นะ ถ้าเลี่ยงได้
ครับผม
แต่ถามว่าครั้งคราวได้ไหมได้
ครับผมแล้วก็สำหรับตัวลำโพงคือเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เราอยู่ได้นะไม่ใช่ว่าลืมไว้ที่รถจอดตากแดดของมันเปื่อยนะ
นะครับ ฮะ อ่ะ ใช่
หรือว่าอยู่บ้านอยู่ดาดฟ้าอยู่อะไรเงี้ยอยู่ชั้นบนอะไรเนี่ยก็เอามาอยู่ล่างๆหน่อย
ร้อนเกินไปก็ไม่ดีชื้นเกินไปก็ไม่ดี
ใช่หลีกเลี่ยงคือความร้อนและความชื้นสองอย่าง
นะครับ ถูกต้องนะครับ
นะครับแล้วจะใช้ได้นานๆคุ้มกับสตังค์ที่ท่านเสียไปนะครับ
ใช่นะครับ
นะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะที่เสียเวลานะชมการนั่งฝอยของเราสองคนนะฮะ
ครับ กับการเราคือ ช่างหรือช่างแกะเหลือเกินสองคนนี้อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับผมก็คงจะมีคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวอื่น
ครับผม
นะฮะโอเควันนี้ก็ต้องขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะฮะ
ฮะ ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ